ไผเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี คันบ่ซื้อเลขบ่ติดในนี่นะบ่ถืกงวดสิมานี่
ครับ
นมัสการค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เออเจริญพรเจริญสุข
หอยคือเบาค่อยแถ่หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้าติ
มันออกเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เลยบ่ได้เตรียมน้ำสะแทดจ้อยน้ำสะแทดบกวาบเลย
กัน เอาเขาเจ้าทางภาคใต้เขาเจ้าได้อยู่เด้ล่ะโทรมาเมื่อเช้านี่
บ่
ครูโตดก็ได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าจังว่า
ผู้อัน เคยเล่นเลข
อืม เขาเรียนบ่คือบ้านเฮา
เล่นขยันเลขแล่นขยันน่ะ
อืม
มันถือ
โตดสองตัวก็
โทรศัพท์
ผู้ใดโทรมาอีก
เอฟ ซี โทรมาบ่อาจารย์
อืม เก้าเจ็ดเขาเจ้าวิ่งพันหนึ่งได้หมื่นหนึ่งนะว่าจะออก อืม
วิ่งเก้ากับเจ็ดอะ
อืมได้ครูโตด
เอฟซีเอฟ
ถ่ายมันนะ
ซีโทรมาครับอาจารย์รับบ่
ไปรับก่อน
ถ้ามันโอน
หาเขา
เมื่อกี้โยมโทรมา
อาจารย์ไปรับโทรศัพท์
จะได้ค่าหัวอาหาร
ค่าหัวอาหารบักทุน
เลยหยุดกล้องไว้เอา
<laughs> รับโทรศัพท์ก็เลยในค่าครัวค่าหัวอาหารทนเลยเนาะ
เออเพิ่นวิ่งร้อยเก่าเด้เพิ่นถือเลขวิ่งเก่า
อ๋อเป็นได้ เอา
อืม
ได้โชคได้ลาภกันเป็นค่าหัวอาหารเจ้าทน
อืม เจ้าทุน
โทนนะคะโทนบอกโทนทำดีที่สุดแล้ว
ทนอืมบักทนก็ได้เก้าเจ็ดคือกันเนาะ
<laughs>
มันออกเล่าออกหลายงวดแล้วเนาะอาจารย์
เออมันเลขบักทนก็ถือแตะเลขเล่า
โทน นี่มือนี่
อืม
หกเก้าเจ็ดถ้ามันออกหกเก้าเจ็ดคักนะอาจารย์เนาะ
ว้ายบ่ถือแต่แข้งหัวกับผู้นอนในโรงคือบ่าวอีสานที่เจียน
ฮะ
นั่นเอาอีกแล้ว
ว่าแหล้ว
หกคำมันออกหกเก้าเจ็ดมันบ่
เออเออหกเก้าเจ็ดนี่หกเจ็ดเก้านี่
แตกเต็มลำสะเทียด
อืมคันเก้าย้ายมาอยู่เจ็ดกับเก้าย้ายมาอยู่ท้ายก็คักจังซี้
เต็มน้ำเสาแทน คักเนาะ
อืม
มาถือแต่แข้งหัวกับผู้นอนในโรง
อืม
แม่นแต่ว่าก็ก็สิถืออีกคือเก่าแหละเลขอาจารย์บ่พลาดดอก มันมีสูตรอมตะแล้วนะคิดค้นได้นะ
เฮ้ยเปลี่ยนสูตรเท่าที่นี่
สูตรอมตะ
สูตรอมตะ
เออสูตรอมตะแล้ว
สูตรอมตะของอาจารย์กว้างมือนี่ก็สิปล่อยแล้วบอกครับ
ปล่อยเลยเดี๋ยวสิค่าฟ้านี่เดี๋ยวเขาสิว่าลอกการบ้าน
อืมปล่อยก่อนเลย
สูตรนี่บ่ต้องจำเป็นต้องออกสารบ่
ออกปุ๊บก็เฮ็ดได้ปั๊บแล้วเนาะ
เออเฮ็ดไว้แต่มื้อคืนนี่เด้นี่เลข
เอา
ว่า
นี่
พี่น้อง
ว่าแต่ได้ตัวมันออกแล้วเฮ็ดคำนวณได้เลยเนาะอาจารย์
อืม เลข
พร้อมปล่อย
เลขเด่นเด้อ
เลขเด่นพร้อมปล่อยครับ
สามตัวเลย
เอาตัววิ่งก่อนมีตัววิ่งบ่อาจารย์
บ่บ่นะเอาเอา
นะเอาเด่นเลยบ่
แบบว่าเด่นไว้ก่อน
ให้เขียนว่าเด่น
สามห้าเก้าสามตัวนี่คันผู้ใดซื้อเลขบ่มีสามมีห้ามีเก้านี่งวดสิมานี่บ่ถือนี่ล่ะสูตรอมตะ
เลขเด่นสามห้าเก้า สูตรอมตะ
อืม
มีสามมีห้ามีเก้า
ปล่อยทันที
แม่น
เราต้องจงไว้
คือวังหันเด้อาจารย์ก็ให้สามเก้าเจ็ดเนี่ยผู้ใดซื้อเลขบ่มีเก้ามีสามมีเจ็ดนี่บ่ได้เงินอืมฟังเด้อ เอฟ ซี เด้อคันผู้ติดตามอีหลีนี่
งวดนี้ได้ครับ
อืม ก็งวดนี้แหล้วมีสามมีห้ามีเก้าคันผู้ใดซื้อเลขบ่ติดตัวนี้ภายในสามตัวนี้บ่ได้เงิน
เอาพี่น้อง
เลขเด่น
เดี๋ยว
กันเถอะ
เขียนพี่น้อง เอฟ ซี เขียนไปพร้อมกันก็ได้เด้อ
เออ
เดี๋ยวแอดมินก็จะเขียนไปพร้อมถามอาจารย์ไปพร้อม
สามห้าเก้า อืม
เลขเด่นสามห้าเก้า กอดข้อกันมาเบิดซึกสามตัวซะแล้วเนาะ
นั่นล่ะมีโอกาสมานำกันคือกันนี่
มีโอกาสมานำกันนะ
วังหัน สะไอ้สามเจ็ดเก้าเดี๋ยวอาจารย์กับมันใจเจ็ดเก้าเนาะ
อ่า ครับ
อืม
ดู
มันอยู่ข้างหน้าจ้อยดี
ไปอยู่ข้างหน้าวันนี้แหม โยมว่าวัดมื้อเช้าอาจารย์คือบ่ลากเอวอีสองมาอยู่ท้ายอ้วนไปอยู่หน้าว่าซั่น <laughs> โอ้ยอาจารย์ว่าบ่ฮู้แล้วว่ะ <laughs> คือบ่ลากเอวมันไปอยู่ข้างเทิงคนสองว่าซั่น <laughs> ยังกลับมาอยู่ท้ายเขา
เด่นสามห้าเก้า
เออนั่นล่ะซื้อเลขให้ติดสามติดห้าติดเก้าไว้เด้อ เอฟ ซี เด้องวดสิมานี่
ได้ ได้เงินแท้
บ่มีโอกาสคันบ่ซื้อติดสามติดห้าติดเก้าบ่มีโอกาสถึกเลข
โอ้ครับ
อืมสูตรอมตะ อันนี้เอาเล่นเขียนเลขวิ่งเด้อบัดนี้
สูตรอมตะ
วิ่ง
อืม
อ่ะ เอฟ ซีอีกแล้วอาจารย์
ไม่แล้วครับอาจารย์ ไม่แล้วไปรับสายไปที่นี่
หยุดก่อนเปียง
ตัววิ่งครับตัวเล็กครับอาจารย์
ตัววิ่งวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
โอ้โห
วิ่งศูนย์
วิ่งศ
ตัวูเดียวเลย
นย์ ตัวเดียว
เออ
บนรางเลยบ่อาจารย์เนี่ย
ข้างล่างสี่ให้คู่หนึ่ง
โอ้
อืม
เอออันนี้มัน
ตัวตัววิ่งนี่ไหมครับ
ควบเออวิ่งได้ละบนล่างอะไรเขียนไปรวด
ครับ
มาได้บนมาได้หมดนั่นแหละศูนย์
ครับ
มาได้บนล่าง
สามตัวได้อาจารย์บ่เนี่ย จับคู่สามตัว
จับคู่เอาเอาสองเอาสามตัวก่อนบ่
ครับ
สามตัวกับเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ เขียนหมดเลยเนาะ
เก้าสามศูนย์
อืม
คือเต็มหมดเถอะเนาะ
กากระดาษวัตถุเดี๋ยว
เขียนเด่นนี่แล้วเขียนตัวนี้พูด
กากระดาษก็บ่ถือตีผู้ใหญ่คือเป็นผู้ใหญ่มาตั้งหลายปีแล้ว
อืม
เอามัน มันเขียนตัวใหญ่โพดครับ
เออเอาซ้ำนั่น
เดี๋ยวพี่น้องมาเห็นตัวเด่นเนาะ
เก้าสามศูนย์
เออ
เดี๋ยวเพิ่นไปตัดเอาตัว
อืม
อาจารย์กว้างกับ บันทีต้องเขียนต่อกันเป็นแถวเดียว
อืม
มันเขียนต่ำลงมาโพดเอาพอเป็นหยังดอก
เออ เอาจับคู่กะไล่ไปตัวสามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์
พอ
สามตัวมีชุดเดียวป่ะครับ
เออให้สุดเดียวบ่บ่ให้เลขหลายดอกให้ซ้ำ
เก้าศูนย์สามศูนย์
เขียนเลี้ยงเลย
เก้าสามศูนย์
แล้วก็ตัดออกมาเหลือสองตัวน่ะเอาสามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์
สามศูนย์หาศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่าเด่นศูนย์ได้งวดนี่ให้วิ่งศูนย์เนาะ เออโอ้ เอฟ ซี สีเหลียวเห็นบ่ล่ะ
จังหวะ
เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวสิตีกรอบสีแดงๆไว้ให้เบิ่งพุ่นละ
อืม เอาคักๆเด้อ
เขียนเด่นๆ
เพราะว่าเลข จังใดก็ถือคือเก่า <laughs> นี่ดี
มังหันศูนย์อยู่หน้าเนาะอาจารย์เนาะวันนี้ศูนย์อยู่หลังบ่
ศูนย์อยู่หลัง
เอาไปจับน้ำแน่ก็ดีพี่น้อง
ข้างล่าง
เรียน
แค่นี้ล่างได้ป่ะนี่อาจารย์
ล่างอาจารย์ให้สี่หกเม็ดเดียวเลย
โอ้โห
ข้างล่างให้วิ่งบ่ครับมีวิ่งบ่ หรือ
ก็วิ่งตัวใดก็ได้ก็ให้หางเดียวเนาะให้สี่หกหางเดียว
สี่กับหกก็วิ่งเอาตัวไหนก็เรียกเอา
วิ่งเอาเลยวิ่งทั้งสี่ทั้งหก
เออสี่ก็ยังว่าล่างให้หางเดียวสี่หก
ล่างหางเดียวสี่หกเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเขียนแล้วแล้วเขียนแล้วแล้วสิได้ให้
ชุดเดียวหางเดียว
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เขียนงามๆอย่าสั่นไหม
สี่หกเม็ดเดียว
ท่านเขาจะ
สี่หกเม็ดเดียว บัดนี้ก็ จังเอาปากกาแดงวงให้เพิ่น ให้ เอฟ ซี จังสิได้คัก
ตัวเดียวนึงดอกอาจารย์
ๆตัวเดียวเอาก็เอากับวง
เบิดเดี๋ยวมองที่เขียน บ่เป็นนะ
หน้ากระดาษ
เขียนได้พอดีเลย
เต็มหน้ากระดาษเลยที
เลขหน่อยๆแต่ว่าหักเต็มหน้ากระดาษ
เลขหน่อยๆ อืม
เลขหน่อยแต่เขียนเขียนเต็มหน้ากระดาษ
เขียนตัวใหญ่แล้วอาจารย์เอฟ
เออ
ซี บ่เห็นเนาะ
นั่น
อันนี้ก็
วงให้เลยวิ่งศูนย์ตัววิ่งอ่ะสำคัญเออ
ตัวเดียว
บันนี้สองตัวเน้นตัวอะไรครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์นี่
สามศูนย์เม็ดเดียวเลยเหรอ
สามศูนย์เม็ดเดียว
เออ
ฮะ
พระอาจารย์ว่าก็สิเต็มลำกระเทศคือเก่าล่ะผู้ใดซื้อเลขบ่
ถ้าไผบ่ซื้ออยู่ไหนเนี่ยบ่ถือ
แม่นงวดสิมานี่เด้ จะเบิ่งคันเลขสามศูนย์บ่อันนี่มาบอกอาจารย์หล่นงวดนี้
หืม
อ้าว แนวทางอาจารย์กว้างหนึ่งกุมภาหกเก้าเนาะ
อืมอัน เจ้ามือเขาเบิ่งอยู่
เด่น สามห้าเก้า
เลขวิ่งอาจารย์บ่เคยพลาดเด้อ
วิ่งศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นวิ่งตัวเดียวซ้ำอ่ะ
สามตัวก็เก้าสามศูนย์
อืม
สองตัวก็ตัดมาสามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เน้นเน้นสามศูนย์
เม็ดเดียวโคโลเลย
ข้างล่างเม็ดเดียว
อืม
สี่หก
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 อืมจังเต็มลำกระแทก
นะครับ ไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มลำสะเทียดคือเขา
ล่างก็จะล่างหลายละขึ้นถึงน้ำแน่
ศูนย์นี่จังใดก็มา
ศูนย์ไหนก็มา
แม่นมันมาลางมังหันบ่สิโดดมาบนเด้อ
ครับผม
งวดนี้
เอา
เก้าสามศูนย์นั่นละ อืมเก้าศูนย์สามก็ได้
อ่ะ
เลขกลับพร้อมกลับตัวพร้อมเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ไม่ต้องรอนานครับมาปุ๊บปล่อยปั๊บเลยนะครับถ้า
อืม ปล่อยปั๊บ เพราะว่าอาจารย์เรียกออกปั๊บอาจารย์เฮ็ดได้เลย
ครับ
แล้วก็สูตรนี่คือว่าสูตรอาจารย์บ่เฮ็ดหลายซ้ำใส่แต่สูตรเก่าๆเด้ อืม
จะนำมือออกนะคะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดพลิกแพลงเอานะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงนี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับผมกราบนมัสการคร
นมัสการคัรับ
บ
อ่าเจริญพรเจริญสุข
สาธุ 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 เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆเด้อท่านที่เข้ามารับชม